ก็ สวัสดีแฟนเพจ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ ก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ PSR เอส เก้าห้าศูนย์ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้ลง YouTube ก็ ลูกค้า เพิ่งโอนตังมาให้นะครับ ให้ส่งวันนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการส่งเลยนะครับ แต่ว่าในเพื่อความชัวร์ก็จะ ทำการเช็คเครื่อง นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ก่อนที่จะนำส่งเหมือนทุกเครื่องนะครับผมเครื่องนี้ก็ เก้าห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นระบบจอสีนะครับผม มีระบบไมค์ให้นะครับร้องอัดเสียงเล่นได้สบายๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เปิดเครื่องอยู่นะครับ เก้าห้าศูนย์ จะใช้วิธีการ บูตเครื่องดึงแรมอยู่ประมาณ สี่สิบ วินาทีนะครับ ตาม standard ของเขานะฮะ นี่ครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมในสินค้า มือสองเกรด A นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ให้คะแนนไปที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงสภาพนะครับผม ก็สวยงามพอ จับตาได้นะครับผมนะฮะ ทุกอย่างคีย์ก็ยังตึงอยู่นะครับ อ่า สวยงามนะครับผม นี่ครับเปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม บ้านดนตรีก็ใส่ จังหวะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เสียงแซมนะครับ นี่เสียงแซมนะครับเรียบร้อยนะครับ มีครบหมดนะครับ วาย ซี อ่า วาย ซี ผสมนะครับ ออร์แกนผสม แซก นะครับคอเดียนบาสนะครับ ปีคุย เอฟเฟกต์ดีเจนะครับ ก็มีให้ครบหมดนะครับผม พิณระนาดซอแคนนะครับ ครบหมดนะครับ เอาไปก็ไปเล่นได้เลยนะครับผมอ่าไม่มีปัญหานะครับ อ่า นะฮะ เนี่ยครับ
D J.
นะครับประมาณนี้นะครับอ่าซอก็ประมาณนี้ พิณนะครับ นะครับ ถ้ามีเสียง sampling มันก็จะ มีสอง layer นะครับ เวลาเรากดหนักมันก็จะดังให้นะครับ นี่ครับกดเบาๆเห็นไหมครับเสียงแคน แต่ถ้าเรากดหนักๆปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเป่ามาอย่างนี้นะครับ นี่คือความหมายของเสียง sampling นะครับ แซกลำ นี่ครับ เนี่ยครับถ้าเวลาเรากดหนักปุ๊บมันก็จะสะบัดให้นะครับ ก็ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าหรือรุ่นธรรมดาก็จะไม่ไม่มีนะครับเสียงพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือเราแต่งใส่เข้าไปให้หมดนะครับผม นี่ครับ วาย ซี นะครับ ว าย ซี ออแกน ดี ห้าสิบ อ่าครับมาดูพวกจังหวะนะครับเราก็ใส่ให้ครบหมด นะครับอ่า ดี ที ดี ลำอย่างนี้ครับผมอ่า นี่ครับ พร้อมกับเสียงแซมนะครับ นี่ครับ อ่าเสียงประสานก็ใส่ให้ครบหมดนะครับ อ่าแบงก์ก็มีให้ครบหมดนะครับเสียงประสาน เดี๋ยวผมจะต้องรีวิวอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อจะได้ส่งให้ลูกค้าให้ทันนะครับ อ่าเสียงประสานนะครับผม นี่ครับ เสียงลำหมอลำนะ นี่ครับผม จอภาพสดใสครับเครื่องนี้นะฮะ ลำโพงดีครับดังทุ้มตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีเป็นหมวดเป็นหมวดให้นะครับเป็นประเภทลำ ประเภท อ่า ประเภทอ่าเพลงช้าแล้วก็พวกอ่าบอลลูมนะครับมันก็จะมีให้ครบหมดนะครับเพลงช้าบอลลูมลำ speed นะครับพวกสามช่านะครับจะอยู่นี่หมดนะฮะ นี่ครับแลนะฮะอ่านี่ครับ อย่างนี้ครบหมดนะครับ อ่า กด exit ออกมานะฮะก็จะมีให้ดูครบหมดนะฮะ บอลลูมนะครับ บอลลูม ชอบตัวไหนก็เข้าไปกดได้เลยครับ ชาชาชาครับ อ่านะครับก็จะมีให้หมดนะครับ พวกหมอลำนะครับ ลำกองยาวลำซิ่งลำเพลินนะครับลำเป็นเพลงเลยนะครับก็มีครับ ครับผม อันนี้ก็จะถูกใจขาหมอลำนะฮะ ยามาฮ่านี่เขาก็จะนิยมใช้กับพวกหมอลำ นะครับมีหมดนะครับไปเล่นแม้กระทั่งเพลงพวก MIDI นะครับก็จะเข้ามาในหมวด MIDI นะฮะมันก็จะมี sample song นะครับ มีให้ดูนะครับ MIDI แล้วเราก็กดนี่เลย ก็เล่นให้ ครับ MIDI นะครับ เดี๋ยวเราก็จะโหลด MIDI ใส่ให้กับลูกค้าไปสักเพลงสองเพลงเลยนะครับผม เพื่อความอรรถรสนะครับ นี่ก็เป็น MIDI นะครับ ส่วนพวก ไฟล์เพลงนะครับไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ก็กด ยู เอส บี Player นะครับนี่ครับแล้วก็เข้ามาเลือกไฟล์ นะครับมันก็จะมีเพลงให้เลือกนะครับ อ๋อสงสัยตัวนี้ผม ไม่ได้ใส่ไอ้ แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี มาต้องเป็นตัวนี้นะครับโทษทีนะครับเดี๋ยวถอดออกก่อน โทษทีนะครับมือข้างหนึ่งก็ถือโทรศัพท์อยู่ครับรีบรีวิวเพื่อจะได้อ่า ได้ทันส่งลูกค้านะครับบางครั้งก็รีวิวเป็นขั้นเป็นตอนบางครั้งก็รีวิวอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูนะครับ อย่างนี้ครับกดไฟล์นะครับ แล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับผม นี่ครับเป็นหมวด audio มานะครับ เพลงที่หกสมมติว่านะฮะเราก็เลือกดู นี่นะครับ อันนี้ก็คือเล่น audio player พวกไฟล์ wave นะฮะ เอ็ม พี สาม พอดีที่ร้านก็มีบริการทำเครื่องแกงนะฮะก็เลยใช้เครื่องปั่นหน่อยมันก็เลยจะเสียงดังรบกวน
ยกมื
นี่ครับ
อขึ้นบาย
ร้องอัดฟังได้เลยนะครับ
เป็นความหมายไหว้ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน แล้วนั้นหลอกบาง
อันนี้ก็คือในหมวดของ Audio Player นะครับ
ไอ้
หมวดนี้ก็จะเป็นหมวดของอ่า MIDI Record นะครับมันก็จะต่างกันอยู่นะฮะ
จบเพียงแต่กาย
เวลาเราจะร้องเพลงเราก็มาอัดได้นะครับกด Record ตรงนี้นะครับ
หลอกนะ
แล้วก็กด Play มันก็จะอัดเสียงของเราเข้าไปนะครับเวลาเราจะร้องนะครับ
จะได้โศกา เลยนะคนดี
อ่าโอเคนะครับ อ่าถ้าเวลาอยากจะเข้ามา user style ก็ตรงนี้นะครับ ถ้า user เสียงก็ตรงนี้นะครับ เลือกมาแล้วก็มาไว้ที่ blank นะครับ blank เวลากดก็กด freeze นะครับ แล้วก็ออกปลด freeze แล้วก็เลือก blank นะครับ มันก็จะมีจังหวะอะไรให้หมดนะครับผม นะฮะอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ พอคร่าวๆนะครับสำหรับอันนี้ระบบไมค์นะครับ กดตรงนี้ครับ mic setting เราเซตไว้ให้หมดแล้วนะครับผม ครับก็ต้องรีบส่งครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ Yamaha PSR ทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมกิ้งก้างติดต่อเข้ามาที่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า หรือจะเข้าไปชมเพจเพจ Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องอรีบแพ็คของส่งให้กับลูกค้านะครับที่ระยองนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมอ อชอบก็ subscribe นะครับให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจหรือกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปสั้นๆนะครับ ในการ present บ้าน Yamaha PSR เอส เก้าห้าศูนย์ นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้วันนี้ก็มีคนจองแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับข้างข้างหน้าก็ยังมีก๊อกอีกนะฮะตัวหนึ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ
ยกมือ